มาออกแล้ว ขณะนี้คุณสุเมธเป็นตัวนำ หัวมูลทรัพย์เป็นตัวที่สอง เลิฟเลิฟที่สามโกรีบัดดี้ที่สี่ มาที่ห้า ต่อไปเป็นตาเพ และคาริโอกา ที่โค้งไปสาม โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำคู่กับคุณสุเมธ โกลเด้นบัดดี้ที่สาม เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟที่สามโกลเด้นบัดดี้ที่สี่ มาฮาที่ห้าต่อไปเป็นคาริโอกา โค้งไหวสองทางตรงโฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำ นี่โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำมาฮาเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเริ่มเริ่มเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรงทางนอกตัวนำคู่กับมาฮา ตอนนี้มาฮาเริ่มแรงทางในตัวนำอีกทีหนึ่งนี่มาฮาเป็นตัวนำโฉมบุญทรัพย์ที่สองเริ่มเริ่มที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ คุณสุเมธเป็นตัวนำ หัวมูลทรัพย์เป็นตัวที่สอง เริ่มเริ่มที่สามโกรีบัดดี้ที่สี่ มาที่ห้า ต่อไปเป็นตาเพ และคาริโอกา ที่โค้งไปสาม โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำคู่กับคุณสุเมธ โกลเด้นบัดดี้ที่สาม เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟที่สามโกลเด้นบัดดี้ที่สี่ มาฮาที่ห้าต่อไปเป็นคาริโอกา โค้งไหวสองทางตรงโฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำ นี่โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำมาฮาเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเริ่มเริ่มเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรงทางนอกตัวนำคู่กับมาฮา ตอนนี้มาฮาเริ่มแรงทางในตัวนำอีกทีหนึ่งนี่มาฮาเป็นตัวนำโฉมบุญทรัพย์ที่สองเริ่มเริ่มที่สาม ออกแล้ว ขณะนี้ คุณสุเมธเป็นตัวนำ หัวมูลทรัพย์เป็นตัวที่สอง เริ่มเริ่มที่สามโกรีบัดดี้ที่สี่ มาที่ห้า ต่อไปเป็นตาเพ และคาริโอกา ที่โค้งไปสาม โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำคู่กับคุณสุเมธ โกลเด้นบัดดี้ที่สาม เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟที่สามโกลเด้นบัดดี้ที่สี่มาฮาที่ห้าต่อไปเป็นคาริโอกา โค้งไหวสองทางตรงโฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำ นี่โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำมาฮาเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเลิฟเลิฟเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คันนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรงทางนอกตัวนำคู่กับมาฮา คันนี้มาฮาเริ่มแรงทางในตัวนำอีกทีหนึ่งนี่มาฮาเป็นตัวนำโฉมบุญทรัพย์ที่สองเลิฟเลิฟที่สาม โค้งไหวสองทางตรงโฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำ นี่โฉมบุญทรัพย์เป็นตัวนำมาฮาเริ่มแรงทางในขึ้นมาพร้อมด้วยเริ่มเริ่มเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คันนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรงทางนอกตัวนำคู่กับมาฮา คันนี้มาฮาเริ่มแรงทางในตัวนำอีกทีหนึ่งนี่มาฮาเป็นตัวนำโฉมบุญทรัพย์ที่สองเริ่มเริ่มที่สาม